วันที่4เข้า3วันแล้วเข้าเช้าวันที่4ก็น่าจะเป็นช่วงที่น่าจะแพร่เชื้อได้เยอะสุดได้แรงสุดแล้วเพราะว่า
ผมเคยบอกหลายคนแล้วว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงเนี่ย คนที่เป็นโควิดจริงๆอ่ะ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวสำหรับเราแต่น่ากลัวสำหรับคน้มีโรค
เขาจะให ภูมิต้านทานของเราเนี่ยไปสู้กับโควิดเอง
ใช่เหมือนต่างประเทศอ่ะปล่อยให้นอนอยู่บ้านแล้วก็
ต่างมันปล่อยให้นอนสมแต่คน
หายเองได้หายเองจริงๆไม่มันไม่ได้ เผลอๆดีไม่ดีไข้หวัด ที่เราเป็นหนักกว่านะไอเจ็บคออะไรเงี้ยแต่
แต่คนที่น่ากลัวที่สุดก็คือคนที่มีโรคประจำตัว
ใช่โดยเฉพาะเบาหวานจริงๆนะ
ถ้ามันลงปอดเมื่อไหร่ก็คือ
โอ้โห ก็คือเอาง่ายๆภายใน7วันอะ7วันเนี่ยนับไปเลยนับได้เลยนะ7วันปุ๊บเนี่ยสุดเลย กับ7วันถ้าคุณไม่ร่างกายคุณต้านทานได้คุณรอดเลยมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ก็
มันจะมีผลแบบ
คน
ในระยะ 7-8 วันเนี่ยอันตรายมาก
คนที่ลงปอดเนี่ยที่เคยคุยกับ
เพราะบางคนส่วนใหญ่จะฝืนอยู่บ้านไม่ยอมไปหาหมอกลัวอาจจะกลัวด้วยลึกๆก็กลัวแต่ก็มั่นใจว่าตัวเองไม่เป็นสุดท้าย
กลัวกลัวกลัว ไม่อยากไป
3-4 วันผ่านไปพอเริ่มวันที่5มันเริ่มโอ้โหแพร่กระจาย
พอลง พอลงปอดแล้วมันหนัก
แล้วมีโรคประจำตัว เดินแทบไม่ได้เอาพูดตรงๆลุกไม่ขึ้นเดินแทบไม่ได้
จบเลย ก็ ตอนนั้นที่ปุ้มออกมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆผมโทรคุยกันนะครับก็ มีอยู่ตอนหนึ่งที่ปุ้มบอกว่าก็คือคนที่ลงปอดแล้ว ใช้วิธีการรักษาโดยการฉีดยานอนหลับใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะปอดมันเสียหาย แน่ๆเลยคือพวกนี้มันจะไป ทำลายปอดแล้วพ
ก็คือฉีดให้หลับไปเลย
อถึงเวลาแล้วปอด ทำยังไงก็ได้ให้เราไม่ต้องตื่นมาหายใจ
อ๋อ
ใช้ปอดอ่ะให้น้อยที่สุดโดยการให้ยานอนหลับตลอด24ชั่วโมงไปเลยเพื่อให้ปอดมัน
อืม ให้ปอดมัน
สร้างแล้วก็ให้ยาต้านโควิดแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้ปฏิชีวนะช่วย
สำหรับคน
สำหรับคนที่แย่แล้วคน
สำหรับคนที่ลงปอดแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคประจำตัว
แต่ถ้าว่า ร่างกายเราแข็งแรงเขาก็ปล่อยให้ร่างกายเราเนี่ยสู้กับโควิด
ก็หลักๆจริงๆแล้วคนที่อยู่โรงพยาบาลสนามก็คือจะเป็นคนที่เริ่มจาก ไม่มีเชื้อที่ปอดไม่มีฝ้าที่ปอดไม่ลงปอดแต่หลังๆมา มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ พม่าต่างด้าวติดเยอะ
อืม
พวกพม่ากัมพูชาพวกอะไรเงี้ย ที่พวกอาทิตย์ปฐมมงคลอะที่ตลาดศรีวิชัยตลาดหมู มันจะเป็นช่วงที่พวกเนี้ยเคสพวกเนี้ยจะไม่ได้ไปสแกนที่โรงพยาบาล เพราะคนมันเยอะมากเขาก็จัดกระจาย
อ๋อ ส่งเลย
ส่งตามโรงพยาบาลสนาม แล้วค่อยมาตรวจพรุ่งนี้ ค่อยมาตรวจอีกวันหนึ่งบางคนก็มาถึงปุ๊บออกอาการเลยคือ เป็นไข้ความดันต่ำหนาวสั่น
โอ้
แต่เจอบ่อยมากคือหนาวมากสั่นมากบอกพี่ผมเป็นไข้
แล้วอย่างนี้ส่งไปโรงพยาบาลไหม
เอาแอดมิดโรงพยาบาลอีกด่วนเลย
แอดมิดด่วนเลย
ถ้ามันผิดปกติอย่างเช่นออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า93 94 93อะไรประมาณนี้เขาก็จะ ค่อนข้างจะกังวลแล้ว
อ๋อถ้าอย่างนั้นแสดงว่า
มัน จะสำคัญที่สุดคือออกซิเจน ในเลือดจากการดีดนิ้วเนี่ย
ถ้าอย่างนี้แสดงว่า
เพราะเราจะต้องตรวจเช้าเย็น
ถ้าสมมติใครเป็นเนี่ย ถ้าร่างกายยังไม่หนักเขาก็จะส่งไปโรงพยาบาลสนามก่อน
ตอนหลังๆนะเพราะคนมันเยอะมันไปสแกนมันไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลไม่ไหวไม่ได้
ถูกไหม ให้ ไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามก่อน
ไม่ ไปดูไปเอ็กซเรย์ที่
รอดูอาการ
โรงพยาบาลสนามเพราะโรงพยาบาลสนามจะมีรถเอ็กซเรย์ประจำไว้เลย
อืม
ก็คือ สมมติวันนี้มา10 คน15 คน ทุกคนจะไม่ได้ไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลเลยก็คือจะมานอนที่นี่ก่อน
อ๋อ
เช้ามาหมอถึงจะเรียกชื่อเอ็กซเรย์
อืมแล้วพอ
เพราะถ้ามีผลหนักถ้าคุณเป็นหนักก็
ถึงจะส่งโรงพยาบาล
โรงพยาบาลมารับเองใช่ admit เพราะหนึ่งคือ
แอดมิดอย่างเดียวอ๋อ
พวกนี้เขาจะไม่ปล่อยไว้แต่ถ้าคนที่ไม่มีอะไรไม่ลงปอดก็จะ
อืม ก็ปกติ
ให้กินนอนอยู่แหละแต่ ต้องดูจากช่วงหลังๆมันเริ่มยาต้านเริ่มเข้ามา
อืม
ทุกคนจะต้องได้กินยาต้านแทบทุกคนแทบทุกต้องบอกว่าทุกคนเลยก็ว่าได้มั้งเพราะหนึ่งคือมันเหมือนกับว่า
เป็นเหมือน
ให้กินอะให้กินไป
เป็นเหมือนยารักษาอะไรเงี้ย
ใช่มีอยู่50 เม็ดเป็นยาเป็นแผง
หืม
มี5 แผงประมาณ5แผงใช่กินตามน้ำหนักตัว
50 เม็ด กินตามน้ำหนักตัว
ใช่คนโดยเฉพาะ
หมายถึงไง
คนที่นั่นอ่ะเกิน90 กิโลจะไม่ให้อยู่โรงพยาบาลสนาม
ถ้าเกิดถ้าสมมติหนัก
น้ำหนักเกิน90 กิโล ก็จะกินยาอีก ปริมาณหนึ่งจาก12เป็น15
15 เม็ดในทีเดียว
เดี๋ยวก่อนจาก9เป็น 12 9 นี่มาตรฐาน
เก้าเก้านี่คือ ต่อวันใช่ไหม
9กินวันละ2 มื้อสมมติคุณกิน6 โมงเช้า
เอ้ย
6กิน6 โมงเช้า พอ
อ่ะแล้วมันแบ่งไงวะ9 เม็ด
มันจะเป็นแผงละ10 เม็ด พอเราก็กิน9 เม็ด2 เวลา
กินก็คือเช้าเนี่ยกิน9 เม็ด
6 โมงเช้ากับ6 โมงเย็น
6 โมงเย็นกินอีก 9 เม็ด
คุณต้องกินคุณต้องกินภายใน6 โมงเช้ากับ6 โมงเย็นเหมือนวัณโรคอ่ะต้องกินเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ก็คือ ไม่ใช่ทั้งหมดก็คือกินทีละเก้าจ้ะ
9 2 วันเองสองเวลาที่เหลือ
สองเวลาก็คือ10
ลดลงมาเหลือ4
อ๋อก็คือเก้าสองเวลาคือ18 เม็ดถ้ากับวันนั้นคือกิน18 เม็ด
18 18 ใช่เช้าสมมติเราเริ่มกิน6 โมงเช้า พอ6 โมงเย็น คุณก็จะต้องกิน แล้วก็6 โมงเช้าแต่พอ6 โมงเย็นกับ6 โมงเช้าเนี่ย9 เม็ด
อืมอืม
แต่พออีกเวลานึงปุ๊บมันจะกลายเป็นลดลงมาเหลือ4 เม็ด
อ๋อ
ใช่ไหม18 4 4 4 4 8 8 3 4 3 2โอเคถูกต้องจะเหลือ4
อ่า โอ้โห
เม็ดแต่ถ้าน้ำหนักตัวคุณเยอะก็จะกลายเป็น12
ครับ
เม็ด
12 เม็ด
แล้วก็จะเป็น 5 5 5จนครบ 5 วัน5
โอ้ แค่เห็น
วัน
เขาให้กิน5 วัน
ยาจะมีแค่5 วันแล้วคุณก็ต้องไปเอ็กซเรย์ปอดอีกรอบหนึ่ง
ว่า
ว่าเชื้อหมดไหม
เชื้อหมดไหม
ถ้าไม่หมดกินอีก
กินอีก
ใช่อย่างนี้ตลอด
มันก็ให้กินอยู่
จนกว่าจะหมดอ่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าร่างกายแข็งแรงจริงมันไม่มีอะไร
อืม
มันก็ไม่ถ้าไม่มีผลกระทบกับเราเลยนะ
ก็คือถ้าไม่มีถ้าเป็นพวกเด็กพวกอะไรเนี่ยไม่ค่อย
ถามว่าจริงๆแล้ว
น่าห่วง
จริงๆอันตรายนะ ไอ้ที่ไม่แสดงอาการเนี่ย
แต่ถ้าอย่างเด็กน้อยๆอะไรไม่น่าห่วง
ก็ส่วนใหญ่มัน โควิดมันเกิดมาเพื่อไม่ได้ทำร้ายเด็ก
ทำลายปอด
ทำร้ายคนที่อ่อนแอ
อ๋อ
ทำร้ายคนที่มีโรคประจำตัว
อืมก็
คือมันจะมาฆ่าคนที่มีโรคประจำตัวจริงๆส่วนใหญ่คนที่
ระวัง
นั่นแหละพวกความดันเบาหวานอะหนักสุด
ความดันเบาหวานนะครับ
แต่มีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้จากที่เราเข้าไปคลุกคลีอยู่ข้างใน หนึ่งอย่างที่ได้รู้มาแล้วก็มั่นใจว่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆคือ โควิดจะไม่ลงปอดสำหรับคนดูดบุหรี่
โควิดไม่ลงปอดนะ
ส่วน ไม่ได้ถึง 100% หรอกแต่มั่นใจว่าต้องมีถึงหลัก 80% ขึ้นอ่ะ
ก็คือไม่ลง
คือมันเหมือนมันกลัวนิโคตินกลัวอะไรสักอย่างในบุหรี่นี่แหละ
มันมีอะไรสักอย่างในบุหรี่อะ
หรือว่ามันเลือกที่จะอยู่กับ หรือว่าโควิดอาจจะชอบปอดสะอาดปอดที่บริสุทธิ์
อื
ที่เหมือนคนเราเลือกบ้านอ่ะ
ม อ๋อ
ก็ต้องเลือกบ้านที่ดีที่สะอาดใช่ไหมที่น่าอยู่ถูกป่ะ โควิดมันก็เหมือนกันมันอาจจะเป็นการเลือกบ้านด้วยแล้วก็อาจจะกลัวสารอะไรสักอย่างในยาเส้นอ่ะในบุหรี่
ในบุหรี่เหรอที่อยู่ที่คนดูดบุหรี่นะครับ
จริงๆแล้ว ก็คือเหมือนเราเข้าไปอ่ะเราถามว่า คนเนี้ย เรารู้ไงว่าคนเนี้ยดูบุหรี่นะคนเนี้ยดูบุหรี่ 3-4 คนเนี้ยที่เป็นคนที่เรารู้จักนะ
อืม
กับอีก 3-4 คนที่เรารู้จักเนี่ยแหละ แล้วมาเทียบกันดู เรารู้ได้ว่าคนเนี้ยดูบุหรี่กันนะ3-4 คนเนี้ยดูบุหรี่
อีกไม่
แค่เนี้ยง่ายๆเลยกับอีกคนที่ไม่ดูบุหรี่น่ะลงปอดหมดเลย
ลงปอดไว้หมด
ที่เป็นผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันเนี้ย
อ๋อ
กับคนที่ไม่ดูด
นั้นแสดงว่ากูรอดแล้ว
บุหรี่ มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องดูดบุหรี่แล้วคุณจะไม่เป็นอะไรนะแต่คือหมายถึงว่า
เออใช่ใช่ มันก็เป็นเหมือนกันเป็น
มันก็เป็นแต่มันไม่ลงปอดอะส่วนใหญ่
มันก็เป็นแต่มันไม่ลงมันจะไม่ลงปอดส่วนใหญ่มันจะไม่ลงปอด
คนจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะแบบถามมาแบบ 10-20 คนเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงเนาะ เฉลี่ยแล้วแบบโหตก
อืม
80-90% เลยคือคนที่ดูดบุหรี่ ไม่มีเชื้อที่ปอดเลย
ไม่มีเชื้อที่ปอด
แต่คนที่แบบไม่ดูบุหรี่อะผู้หญิงที่ไม่ดูดบุหรี่อย่างเงี้ย
เป็นเฉย
ฝ้าที่ปอดมันคือมีฝ้าคือลงปอดเลย
โอเค
แปลกมากเหมือนโควิดมันเลือกอะไรสักอย่างไม่รู้มันเลือกหรือมันแพ้ อาจจะเลือกบ้านที่สะอาดกับเลือกกับเจอสารที่มันแพ้ที่มันกลัว
น่าจะเจอมันต้องกดน่าเจอสารอะไรสักอย่าง
ไม่รู้อันนี้ เพราะว่ามันเราไม่เคยอ่านพวก อะไรที่มันวิจัยมาแล้ว
มันไม่เคยมีโรคแบบนี้ <laughs> ยังไม่ได้วิจัยเป็นร้อยอ่ะ
ใช่ว่าเป็นกิจลักษณะว่าบุหรี่มันมีผลอะไรกับแต่เรื่องจริงถ้าคนลองเข้าไป
ใช่ อืม
อย่างเราเป็นไงเราเข้าไปคุกคีเชื่อไหมว่า ก็ได้รู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่น
อืม
การกักตัว14วันทำไมถึงจำเป็น
ใช่ ใช่
เพราะว่า14วัน เป็นช่วงที่ ภายในถ้าคุณยังไม่พ้น14วันคุณสามารถเป็นติดเชื้อได้คือคุณสามารถตรวจแล้วเจอเชื้อบวกได้เสมอได้ตลอดเพราะอย่าง
อืม ตลอดเวลา
บางคนกักตัวมาแล้ว12วันเอางี้ดีกว่าวันที่12ตรวจ
ไม่ยังไม่เจอ
13ผลออก14ก็ได้กลับบ้านแล้วถ้าไม่มี คุณอยู่มาตั้ง10กว่าวันเนี่ย คุณโอเคอาจจะมีอาการหลังๆแหละเริ่มต้นจริงๆคนเราจะรู้ตัวว่าเรา
ก็ เคสในหมู่บ้านก็มีหลายคนนะ
คือประมาณว่าไม่ก็มีอย่าง
ที่มาเจอก็คือ
หลังอย่าง
ครบจะออกอยู่แล้ว
พวกกันนี่แหละเนาะมันก็รู้
พวกกัน
ก็คือมีพวกคนหนึ่งนั่นแหละเพื่อนคนหนึ่ง
จะออกแล้ว
ไป กักตัวอยู่14 วันแต่ไม่ถึงหรอก12 วันตรวจวันที่12ตรวจหาเชื้อ ผลวัน13เป็นโควิด14อดกลับบ้านไปกักตัวอีก 14 วัน
กักอีก 14 วัน สรุปแล้ว
มันเลยกลายเป็นว่ามันมีผลสำหรับ มากๆเลย14 วันกับเขาอาจจะ
สรุปแล้ว มันโดนไปเดือนกว่า
มันก็
สำหรับคนที่พอไปตรวจรอบแรกไม่เจอ
จริงๆ มันก็คง
เนี่ยใช่ไหม
แต่ส่วนมากนะเท่าที่รับ ที่รู้เลยนะที่เห็นเลยที่ผ่านๆมาว่าเพราะเราจะต้องดูคนออกตลอดเราจะเห็นคนที่ออก
ที่มันออกข่าวที่ว่าพวกดาราเงี้ยตรวจรอบแรกไม่เจอรอบสองไม่เจอรอบสามไม่เจอ
แต่ภายใน14 วันคุณต้องเจอถ้าคุณมี
มาเจอรอบสี่อย่างเงี้ย น่าจะอาการเดียวกับเพื่อนเราเนี่ย
ก็คือ ระยะฟักตัวไม่เหมือนกันไงไม่เท่ากัน
ไม่เจอ มันยังไม่เจอ
รับเชื้อไม่อาจจะรับเชื้อ อาจจะอ่อน
อืม
แล้วมันค่อยๆฟัก ซึ่งมันอาจจะแพร่ไม่ได้เยอะมากแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ
ยังไม่เยอะ โอ
ระยะเวลามันถึงได้ยืดแต่คุณไม่มันไม่สามารถเกิน14
้
วันได้เพราะว่าทุกคนที่อยู่โรงพยาบาลสนาม14 วัน
คือรู้เรื่องคือจบแล้ว
รับประกันเลยรับประกันเลยไม่ 14 วันคือรับประกันเลยว่า คุณผ่าน
คุณพลาดแล้ว
หมอเซ็นใบรับรองแพทย์เลย
คุณกลับบ้านได้
เพราะหมอไม่มีทางเซ็นใบรับรองแพทย์มั่วหรอก
กลับบ้านได้
ถ้าเขาไม่รู้ไม่ศึกษามาจริงๆ
กลับบ้านได้คุณก็ต้องกลับมากักตัวอีกขอเวลาอีก
จริงๆแล้ว 7 วันที่กักตัวเนี่ย
ขออีก7 วัน
เรื่องคือเขาไม่ได้กลัวเราไปเอาเชื้อไปติดคนอื่นนะ ในใบรับรองแพทย์เขียนเลยว่า
มันเรามีอยู่แล้วว่าเราไม่เป็นแล้ว
ในใบรับรอง เราให้เราอยู่กับบ้านเพื่อไม่ให้พบเจอคนอื่นเพื่อไม่ให้รับเชื้อเพิ่ม
อืม อืม
แต่คนนะเข้าใจว่าคนที่ออกมาเนี่ย
กลัวว่า
คือ มึงออกมาเนี่ย มึงมีเชื้ออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ
พอกลัวอ๋อเรากลัวกลัว
เราจะโชว์ใบรับรองแพทย์เลยว่าเราไม่มีแต่
กลัวว่าสมมุติว่าเราเป็นปุ๊บเราหายแล้วเราออกมาปุ๊บ
ไปแพร่เชื้ออะไรเงี้ย
ไปเจอกับคนอื่นที่มันกำลังจะเป็นเงี้ย
ว่าแพร่เชื้อให้คนทั่วไปอ่ะซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
มันผิด คนทั่วไป ไม่ได้รับรู้จริงๆนะถ้าคนไม่เป็นอ่ะ ในใบรับรองแพทย์เขียนว่า กักตัวอยู่บ้าน7 วันเนี่ยเพื่ออะไร
เออเออ
เพื่อให้เรา ร่างกายเราโอเคบางคนอาจไม่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อาจจะไม่แข็งแรงหรือว่าจริงๆมันคือเชื้อมันไปหมดแล้วเชื้อมันตายตั้งแต่ 7-8 วันแล้วแต่คราวเนี้ย
ถูก
กันเรา ไปรับเชื้อเพิ่มแค่นั้นเอง
อื ม
เราอะต้องกลัวคนอื่นแต่ที่ผ่านมาคือชาวบ้านทั่วไปจะรู้แค่ว่า
คนอื่นมันกลัวเรา
กลัวเราทั้งที่จริงๆแล้วเฮ้ย
จริงๆแล้วคือมัน
กูมีภูมิต้านทานแล้วนะ
หมอไม่อยากให้ไปไหนด้วย
หมอไม่ได้อยากให้เราไปรับเชื้อจากคนอื่นเนี่ยแหละที่ยังไม่เป็นเนี่ย
เมื่อไม่อยาก ที่ยังไม่เป็นเพื่อใครมันเป็นเนี่ยเพื่อมันเป็นเนี่ย
แต่เราเป็นเราหายแล้ว เราเป็นเราหายแล้วเราไม่แพร่เชื้อแล้วแต่เรารับโอกาสรับเชื้อได้แต่จริงๆแล้ว น่าจะมีภูมิต้านทานแล้วแหละช่วงหนึ่งระยะ 2-3-4 เดือนเนี่ยแต่คือ
อืม
ด้วยความที่ การสาธารณสุขบ้านเรามันเข้าไม่ถึงหรอกคนทั่วไปชาวบ้านอ่ะ ก็จะไม่ได้รับรู้หรอกว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะ
คืออะไร
คือ คนที่ออกมาจากการกักตัวนะ14คือเขาหมดเชื้อแล้วเขาไม่สามารถไปแพร่เชื้อให้ใครได้แล้วแต่เขาอะจะรับเชื้อ
อืม
ได้มีโอกาสเหมือนคนฉีดวัคซีนแล้วยังเป็นโควิดได้อ่ะ
กลัว ก็ยังเป็นได้อยู่ไม่ใช่ว่า
นั่นแหละคือ
ฉีดโควิดแล้วไม่เป็น
ใช่เป็น
เป็นเหมือนเดิม
<laughs> แต่แค่อาจจะอย่างที่ผมบอกอะถ้าเป็นเชื้อตัวเดียวอันนี้เชื้อบ้านเราเนี่ยทุกวันเนี้ยอย่างในใบรับรองแพทย์ก็จะดูปุ๊บก็อยากเพราะเราอยากรู้เหมือนกันว่าเชื้อที่เราเป็นคืออะไรนะ
แต่ว่า อ่า ตอนนี้เป็นหอบ
มันก็ มันจะเขียนว่าซา อาจจะเป็นเชื้อไข้หวัดเชื้อไวรัส
ธรรมดาประมาณ
สายพันธุ์เดียวกับคล้ายๆกับซาคล้ายๆกับไข้หวัดซา
จีน
ของเมื่อก่อนนะ
ที่แต่ก่อน
จีนอะแล้วก็ ขีดปุ๊บโควิด วงเล็บ Gen 2
อืม
เหมือน Generation 2ก็คือเหมือนกับ Generation แรกก็อาจจะเป็นชุดที่ว่าลุมพินีชุดแมทธิวเป็นอะไรอย่างนั้นอะแล้วก็คือของเราเป็น
อ๋อ
Gen 2